ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขที่โพนปลวกเนาะค่ะเนาะ ได้ยินข่าวว่าเจ้าของนาเพิ่นจะมาทำการขอตัวเลขจากโพนปลวกแห่งนี้เนาะค่ะเนาะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานั้นแอดมินได้ยินข่าวจากชาวบ้านแถวนี้เพิ่นว่า ได้มีชาวบ้านเพิ่นได้มาหาแนวอยากแนวกิน หาของป่าจั่งซี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นมานั่งเซามีแฮงอยู่โพนปลวกแห่งนี้ เพิ่นได้ยินเสียงแว่วๆ มาในหูว่า ขอกินข้าวแหน่ แล้วงวดที่ผ่านมานั้นเพิ่นก็ได้มาทำพิธีเซ่นไหว้แต่งอาหารกับข้าวกับน้ำมาให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้เพิ่นก็เลยมาขอตัวเลขอีกค่ะ ก็รอไปติดตามพร้อมกันค่ะว่าจะได้ตัวเลขเด็ดๆ ตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะไปชมคลิปแอดมินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเจนนี่ ชาแนลนำเนาะค่ะ ค่ะ ก็ไปติดตามตัวเลขพร้อมกันค่ะ ว่าจะได้ตัวเลขเด็ดๆ ตัวใดมาฝากท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เจ้าของที่นาเพิ่นกะกำลังได้ทำพิธี จะขอตัวเลขจากโพนปลวกแห่งนี้เนาะค่ะเนาะ ว่าจะได้ตัวเลขเด็ดๆ ตัวใดมาฝากท่านผู้ชม กะรอไปติดตามพร้อมกันค่ะ ให้เจ้าของที่นาเพิ่นได้ทำพิธีเสร็จก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็จั่งรอไปติดตาม ไปส่องเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ
เบิ่งตัวเลขนำเพิ่น เพื่อว่าจะได้ไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องนะครับเนาะ แต่หาถามเบิ่งจักหน่อยครับ ให้เพิ่นเบิ่งให้ ว่าเพิ่นสิเห็นตัวใดเนาะ
พลิกไปลูบเทื่อเดียวเลยนั่นน่ะ พลิกไปแล้วลูบขึ้นเทิงเลย
อ๋อ
นั่นเด้ 8 นี่เด้ 7
น่ะ มันคือกันเด้ เห็นแล้วเด้
นี่เด้ นี่เด้ 8 นี่เด้ 7 นี่เด้
เห็นตัวใดก่อนนะวัน
นี่เด้ 8 นี่เด้ 7
8 7
นั่นเด้ นี่ นี่เด้ 8 เด้ 7
เดี๋ยวพอต้องซูมเบิ่งไกลๆ นะครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่เด้ 7 อีก ตัวนี้อีก 877
877 บ่
877 เลขสามตัว
ใส่เลข 8 ตรงใดนะวัน
นี่เลข 8
เอานี่ชี้ได้บ่
นี่เด้ นี่เลข 8 นี่ นี่เด้เลข 8
เลข 8
นี่ 7
เลข 7
นี่ก็เลข 7 นี่ แต่ว่าเลข 7 ก็คล้ายๆ เลข 2 แต่เลข 7 นี่ 8 นี่ 7 7 นี่ มานี่ขีดนี่ นี่ก็คือเลข 2 แต่เบิ่งจังนั้นก็คือเลข 7 นี่
พอเป็นเลข 7 ก็เป็นเลข 2 แม่นบ่
แม่น นี่ดิ นี่เลข 8 8 นี่ขึ้นคักๆ กับเลข 7 ตัวนี้
โอ้
แต่ว่าตัวนี้มันจาง แต่ว่ามันจังนั้นก็คือเลข 2 มันจังนั้นคือเลข 7 ตัวนี้ ตัวสุดท้าย นี่บ่เจอเลย
เบิ่ง
นี่ดิ นี่ดิ 872 หรือ 877 ก็ได้
ครับ 872 บ่ซั่นก็เป็น 877 เนาะครับท่านผู้ชม
8 นี่เนาะ ขึ้นคักๆ 8 เลข 7 ตัวนี้ก็ขึ้นคัก เลข 2 นี่
เจ้าของนาเพิ่นมาเองครับมื้อนี้ครับท่านผู้ชม งวด 905 นั่นเพิ่นเห็นเป็น 507 ครับผม ปรากฏว่าเพิ่นตัดเลนได้ทั้งล่างทั้งบนครับ ถึงว่าเพิ่นมามื้อนี้พ่อเทืองก็เลยเดินทางมากับเพิ่นเนาะครับเนาะ ให้เพิ่นมาขอให้ เพิ่นเป็นคนขอครับ เพราะเพิ่นมีโชคมีลาภ 877 หรือว่า 872 นี่
นี่ล่ะ แม่นจ้ะ นี่ดิ นี่เลข 8 เลข 7 เลข 2 นี่
ไปเบิ่งเบิ่งป้า ป้าว่าแม่นบ่ ให้ป้าส่องเบิ่งนำเนาะ เบิ่งนำกัน ไปเบิ่งสักฝุ่นป้า ไปสักฝุ่น
โอ้ย ขนคิงลุก 872
คันเราเคยเบิ่งแม่นแล้วก็สิเบิ่งอยู่
นี่เลข 8 นี่ 7 นี่เลข 2
บ่
โอ้ย นี่ดิ
บ่
ขออนุญาตบาดคำเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ่ย แม่ใหญ่พ่อใหญ่เอ่ย
2 บ่
สิปันซาหามันดื้อเด้อ อีพ่ออีแม่เอ่ย
เอาป้าเบิ่ง เบิ่งก่อนนะ ป้าส่องเบิ่งก่อนนะ
อ่ะ เบิ่ง เบิ่งซอยหนู
เบิ่งบ่เป็น เบิ่งบ่เห็น
เอาเห็นคือกันกับเพิ่นว่าบ่ซั่นป้า เห็นคือกันบ่ ที่เพิ่นว่า 872 8 หรือว่า 877
ยืนบ่จังสิเห็นค่ะ
แม่นบ่ เอาซี้มาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
นี่เลข 8 นี่เลข 7 นี่เลข 2
เราผู้เบิ่งเป็นแล้วก็เห็นแม่นคำเรา
เออ นี่ขึ้นบ่เจอเลย นี่ 8 เลข 7 เลข 2 ขึ้นเห็นคักมันเป็นเลข 2
เลข 2 อยู่เทิง เลข 8 อยู่ใต้หมู่
แม่นค่ะ
เห็นเลข 8 ก่อน 872
สามตัว
872 โอ้ เห็นสามตัว
ของผมเห็นเลข 5 ครับ
ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเด้อครับท่านผู้ชม เพราะว่าอันนี้เป็นเจ้าของนาเพิ่นมองเห็นเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นว่าบ่แม่น 872 กับ 877 นี่ล่ะ อยู่ประมาณนี้ เพิ่นว่าเลข 2 กับเลข 7 ตัวสุดท้ายนี่มันคลุมเครือกันนะนะครับท่านผู้ชม <coughs> แต่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะเห็นแตกต่างก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิป โอ้ ตัวเลข 8 ตัวใหญ่เนาะ แม่นอยู่ เลข 8 นี่ตัวบักใหญ่เลย
8 7 ก็คัก เลข 2 ก็คัก
เบิ่งเอาเองครับท่านผู้ชม ลอง
แล้วก็อันนี้
ลองให้ท่านผู้ชมส่องเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ส่วนเจ้าของนาเพิ่นว่าเห็น 872 หรือว่า 877 แต่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะเห็นแตกต่างกะอย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกท่านผู้ชมท่านอื่นนำเด้อครับท่านผู้ชม แต่ว่าต้องฟังเจ้าของนาเพิ่นเด้อครับท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นมีโชคมีดวง มีโชคมีดวงครับ อย่างพ่อเทืองได้บอกไปหลายๆ ครั้งแล้วล่ะครับว่างวดออก 0 ออก 905 กับ 07 นั่น เพิ่นเห็นเป็น 507 แต่ว่าบ่ได้เห็นตรงนี้แม่นบ่นะหวัน
อยู่ต้นพร้าว
อยู่ต้นบักพร้าวบ่
จ้ะ
เป็นออกคล้ายๆ คือหงอนพญานาคนี่เนาะ
แม่น
พ่อเทืองเคยไปส่องเบิ่ง แต่ว่ามันก็บ่ได้ครับ ตอนมาส่องเบิ่งตอนนั้น เพราะว่าเจ้าของเพิ่นบ่ได้มานำครับผม มื้อนี้ถึงว่าเพิ่นมา พ่อเทืองก็เลยได้ติดตามมานำเพิ่นเนาะครับเนาะ
ศูนย์เห็นเป็น 07 ตั้งแต่มันออก 07 มาก็เป็นหยังดอกแน่ สามงวดอ่ะ
บ่
หันบ่ค่อยสนใจ
โอ้ ได้สามงวดแล้ว
หันบ่ค่อย อันนี้นะ หันบ่ค่อย มาดามงัวแล้วก็
โอ้ มาเบิ่งยังก็เว้นเลยบ่
แม่
โอ้ โอ้ ถามมาเบิ่งยังก็เว้นเลย
เวลาเอาน้ำไปหด อันก็เห็น บ่ได้ทาแป้งทาหยัง แต่เห็นมันสินะ แนมไปก็เห็นเลย โอ้ สินะ กันจ้าหามันเด้อเด้อ
เป็นปลาค่อตัวบักใหญ่แล่น ผู้ใดก็ลงคุบเอา แต่บ่ได้จักเทื่อครับ มันสิแปลกบ่ น้ำซ้ำตุ้มหม่อง เป็นปลาค่อนี่ก็แม่นตัวใหญ่ก็บ่แม่นท่อบีแข้งนี่ล่ะครับ
คอกกขานี่ตัวตื่น
เนาะ เนาะ น้ำหวานเนาะ ลงแต่ละเทื่อนี่ตาม ตาม
อันเกี่ยว โอ้ ดำนา
น้ำบ่ได้หลายเด้เนาะ น้ำหวานเนาะ
แม่น ดำนานี่ ไม่ว่านะ มาแดงจะบอกพาผัวมาอันบ้านแหเอาว่าซั่น ที่ไหนใดบ่ฮู้เรื่อง บ่ได้แต่แม่นเจ้าที่
บ่
เจ้าที่เพิ่นบอก เพิ่นหยอก
บ่แต่ผมเคยมาหากินยามมื้อคืน ผมก็เคยได้ยิน บ่แต่ยามมื้อคืนยังเว้นยังเคยได้ยิน แต่กี้บ่ทันมีบ้านก็ได้ คันสถิตอยู่ตรงนี้ก็ขอให้ตัวเลขที่หน้าเราเห็นนี่เป็นตัวเลขของมัน เลขท้ายรางวัลที่ 1 ประจำงวดของวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2565 เด้อ ลูกหลานสินำพาข้าวพาหวานมาถวาย มาแต่งให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้อยากได้กิน ถ้าแม่นมันออกตัวนี้อีหลี แต่ว่าคันท่านผู้ชมทางบ้านบ่มักว่าเลขสามตัวมันอาจจะยาก ก็ลองตัดเล่นเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ เฮาตัดก็บ่หลายเด้อครับ อย่าง 872 มันก็ตัดได้ 8778 7227 แล้วก็ 2882 ครับผม แต่ว่าก็เป็น 877 ก็ตัดลงให้หน่อยลงไปอีกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
จะเป็นขึ้นเป็น 872
แม่นบ่
แม่น
เห็นเป็น 872 บ่เดี๋ยวนี้
แม่น
อ้าว
872 ตัวใด อันที่แรกเบิ่งเลข 2 นี่ว่าเป็นเลข 7 แต่บ่แม่น นี่เลข 8 เลข 7 เพิ่นก็ขีดให้เลข
เออ เอา เป็น 872 เด้อครับท่านผู้ชม มันแม่นอยู่ดอกเลขเป๋าช่วงนี้รู้สึกว่าโดนล่ะครับ เบิดปี ปีกายนี่ พอเทื่องว่าปรากฏว่าบ่เห็นจักเทื่อเลขเป๋า บ่มี ยากครับผมเนาะ เจ้าของเพิ่นบอกแล้วครับว่าเป็น 872 ก็ตัดเอาครับท่านผู้ชม ถ้าท่านไหนบ่มักสามตัว หรือว่ามักสามตัวก็ใส่ไปโลดครับผม ตุ้มตุ้มตุ้มโลดเนาะ บ่แน่ครับ อาจจะได้ปลดหนี้ปลดสินก็ได้เด้อครับท่านผู้ชม เพราะว่าอย่างคุณน้าอันเจ้าของที่นาเพิ่น เพิ่นก็มีโชคมีดวงอยู่แล้วครับ ขนาดมาย่างเล่นซื่อๆ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เอาน้ำมาหดซื่อๆ ก็ยังขึ้นให้เห็นถูกคือเก่าครับท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้ก็อาจจะได้สามตัวตรงๆ ก็ได้ครับผม 872 872 เนาะ
งวดบ่หันก็ฝัน 866 หันเอาบ่เป็นอีก เลขสามตัว
โอ้ย คือมันซื้อขึ้นแต้มเดียวเนาะ 866
อันฝันว่าอันแม่เรามาบอก เขาจะมาเลขออกแล้ว 866 เพิ่นว่า
โอ้
หันซื้อบ่เป็น
โอ้ ยายบ่มาบอก
แม่น
ว่าเขาเจ้าบอกว่าเลขออกแล้ว
866 แม่น เขาจะเขียนบอกเลย เขียนใส่กระดาน 866
ซื้อบ่ยากเด้ครับท่านผู้ชม 866 ขึ้น 867 แต้มเดียวเนาะ
เจ้าของซื้อแต่ 866 มันเอาบ่เป็น
ซื้อขึ้นแต้มหนึ่ง ซื้อลงแต้มหนึ่งเนี่ยก็บ่เนาะ
มาเบิ่งต้นมะพร้าวมันก็เป็น 905 หรือ 903 อีก
โอ้
มันนั่นสลับบ่เป็น
เพราะว่า 5 กับ 3 เบิ่งในอันนี้มันจะคล้ายๆ กันเนาะ
ก็นี่ขึ้นค่าค่ะ 872
อ๋อ ครับผม
จ้ะ
พอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับ แนวทางประจำงวดของวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2565 ครับผม ไผมักกะจัด ขัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับผมเนาะ ครับ ให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจพิจารณาเองครับผม เจ้าของที่นาเพิ่นบอกแล้วว่าเห็นเป็น 872 872 ครับ บ่ต้องว่า 877 ละ 872 ตัวเดียวโกโลเลย
ค่ะท่านผู้ชม แอดมินก็จะมาสรุปตัวเลขให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตอนแรกเจ้าของที่นาเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเป็น 877 ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นว่าเบิ่งไปเบิ่งมา สังเกตไปสังเกตมา มันบ่แม่นล่ะค่ะท่านผู้ชม น่าจะเป็น 872 ค่ะ ตัวเลขก็จะเป็น 872 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ หรือท่านผู้ชมท่านใดที่มีความคิดเห็นแตกต่างก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาในคลิปในคอมเมนต์ให้เอฟซีท่านอื่นเพิ่นได้พิจารณานำเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แอดมินก็นำมาเป็นแค่แนวทางค่ะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้บ่พลาดข้อมูลข่าวสารในครั้งถัดไป หรือเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้ไปหาตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้เอฟซีทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ เฮงๆรวยๆ สุผู้สุคนค่ะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ